สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่
สภา Channel
Channel
วันนี้นะคะเราจะพามาทำอะไรกันคะพี่ป้อม
นั่นสิคะ เราจะทำอะไรกันนะคะพี่แป้ง
วันนี้นะคะจะพามาพบกับศิลปินท่านหนึ่งนะคะ ที่พี่เขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเราแล้วก็เป็นนักร้องประจำโรงเรียนของเราด้วยนะคะ พี่ป้อมรู้ไหมคะว่าพี่เขาเนี่ยเป็นใครคะ
รู้จักเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะพี่แป้ง บอกใบ้ให้ว่าเราเนี่ยเจอกับเขาในงานวันน้องส่งพี่ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ร้องเพลงอันแสนจะไพเราะให้พวกเราฟัง ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าเขาคือใครไปรับชมกันเลย
ขอบคุณช่วงเวลา ที่เคยมีให้กันในวันนั้น วันที่แล้วมา ขอบคุณเธอคนดี ที่ดึงฉันขึ้นมาในวันที่ล้มลง ให้กลับมายืนไหว ยังจำช่วงเวลาเหล่านั้นได้ดี จนวันนี้ ความรู้สึกดีๆไม่เคยจาง มีบางช่วงเวลา ที่เราเคยทะเลาะและมีน้ำตา จากความไม่เข้าใจ ด้วยความรักที่มี เลยแทนที่วันวานเหล่านั้นไป เป็นรอยยิ้มที่สดใส และแล้ววันนี้ก็มาถึง มันชวนให้ใจหาย ในวันที่เราต้องเติบโต ด้วยเงื่อนไขของเวลา ที่มันไม่อาจย้อนเป็นเหมือนเมื่อวันก่อน มีแต่ความทรงจำกับวันวานที่ยังหอมหวาน จบวันนี้ก็ต้อ จากชีวิตของแต่ละคนต้องออกไปตามฝัน ต่างคนต่างต้องลา แต่ไม่จำเป็นต้องลืม ด้วยเงื่อนไขของเวลา ที่มันไม่อาจย้อนเป็นเหมือนเมื่อวันก่อน มีแต่ความทรงจำกับวันวานที่ยังหอมหวาน จบวันนี้ก็ต้องจากชีวิตของแต่ละคนต้องออกไปตามฝัน ต่างคนต่างต้องลา แต่ไม่จำเป็นต้องลืม ต่างคนต่างต้องลา แต่ไม่จำเป็นต้องลืม
โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะพี่แป้ง
ใช่ค่ะ ก็เป็น เอฟ ซี พี่ก้องคนหนึ่งด้วยนะคะ ก็อยากจะให้พี่ก้องเนี่ยแนะนำตัวให้น้องที่เขาอาจจะยังไม่รู้จักค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับพี่ชื่อกฤษกรบุญสารครับชื่อเล่นชื่อก้องนะครับตอนนี้อ่ากำลังจะจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับโรงเรียนถาวรานุกูลครับผม
ค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยค่ะ พี่เนี่ยมีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงเนี้ยจริงๆคิดมานานแล้วครับเป็นก็ช่วงแบบประมาณ สองสาม ปีก่อนที่ว่าตอนนั้นเราเริ่มขึ้นมปลายครับแล้วก็คิดว่าเออถ้าถึงเวลาที่เราจะจบแล้วเนี่ยก็อยากจะอยากจะแต่งเพลงไว้ให้แบบทุกคนอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยพอมาถึงช่วงที่เป็นแบบใกล้จะจบของเราจริงๆอ่ะเราเขียนเพลงเนี้ยใช้เวลาประมาณสอง สองอาทิตย์เองมั้งแล้วก็เขียนแบบสมบูรณ์จริงอ่ะประมาณสองวันสุดท้ายก่อนที่จะก่อนที่จะถึงวันจริง ทีเนี้ยก็แบบว่าด้วยความที่เราเขียนคนเดียวอะเราเขียนไม่ถูกเราไม่รู้จะเขียนยังไงก็เลยไปให้เพื่อนเพื่อนเราแบบช่วยกันอะไรก็ว่าแบบเออเนี่ยประมาณเนี้ยเราอยากจะแบบให้มันเป็นออกมาแล้วเนี้ยเพื่อนในกลุ่ม อ่าเราก็แบบว่าช่วยกันในการเขียนแล้วก็มีอาจารย์ที่ช่วยดูให้พี่ในการแบบว่าทำดนตรีทำพวกคอร์ดอะไรเงี้ยก็เลยว่าโอเคจบสมบูรณ์ด้วยเพลงนี้จากทุกคนที่ที่ช่วยเหลือเราไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะแล้วพวกเราเนี่ยเห็นว่าพี่เนี่ยชอบเล่นกีตาร์มากๆเลยใช่ไหมคะก็เอ่ออยากจะถามว่าพี่เนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเล่นกีตาร์เนี่ยยังไงบ้างคะ
อ่าแรงบันดาลใจในการเล่นกีตาร์ครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นน่ะอยู่มต้นนะครับแล้วก็เราก็ชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้วก็เริ่มเล่นกีตาร์ตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฟังเพลงของอ่าสแตมอภิวัตอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ชอบเราก็เลยเริ่มฝึกตามเขาอะไรครับตอนแรกก็ฝึกจากง่ายๆมาก่อนเพลงแบบเพลงง่ายๆเลยครับแล้วก็ ค่อยๆไล่ระดับมาให้มันเป็นเพลงที่มันยากขึ้นทางคอร์ดยากขึ้นจังหวะที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับทีนี้พอขึ้นมปลายมาเนี่ยเราก็มีแรงบันดาลใจใหม่ๆจากจากศิลปินคนอื่นที่เราไปฟังมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นแบบเหมือนเปิดโลกดนตรีของเราครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะอยากอยากศึกษาในด้านดนตรีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ก็ไปซ้อมไปฝึกมาแล้วก็เปิดโลกเพลงให้ฟังเพลงแนวใหม่ๆเปิดเพลงแบบใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยฝึกมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันเนี้ยครับ
ค่ะก็เชื่อว่าทุกคนก็ชื่นชอบเพลงของพี่ก้องกันมากเลยนะคะ ก็ อยากจะให้พี่ก้องบอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
อ่าก็ไม่คิดว่าเพลงที่ทำออกมาเนี่ยจะออกมาได้อ่าการตอบรับที่ดีแบบนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับจริงๆก็ไม่คิดเลยว่ามันจะออกมาแล้วจะมีคนชอบมีคนฟังหรือว่ามีคนชื่นชมอะไรเยอะขนาดนี้ครับก็คิดว่าทำเล่นๆทำไว้เป็นแบบเหมือนทิ้งไว้ในเป็นแบบเรื่องของเราก่อนที่เราจะจบออกไปอะไรเงี้ยครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะให้พี่ก้องเนี่ย ให้กำลังใจน้องๆ แล้วก็ คนที่เห็นพี่ก้องเนี่ยเป็นไอดอลของพวกเขาด้วยค่ะ
ครับ ก็อ่าอันนี้ขอให้เป็นแบบว่าเรื่องของการตั้งใจทำในทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับในเรื่องเรียนเรื่องดนตรีเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องอะไรไม่ว่าเรื่องไหนก็แล้วแต่ทุกอย่างมันเริ่มมาจากการที่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอะครับแล้วเราก็อ่าต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยมีกำลังในการทำต่อสิ่งสำคัญในการทำพวกนี้นะครับให้สำเร็จก็คือเราต้องมีความขยันนะครับแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยครับ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่ต้น ผมเองก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่ต้นก็ต้องฝึกซ้อม ทุกวันนี้ก็ต้องยังฝึกซ้อมให้ตัวเองอ่ะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเสมอไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือมันก็จะมียากบ้างง่ายบ้าง แต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันจะมีเป้าหมายที่เราจะทำอยู่ครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจนะครับ มีความพยายามแล้วก็มีระเบียบวินัยแล้วก็ขยันครับ ความขยันเนี่ยนะครับช่วยให้คุณเก่งได้ครับ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณเก่งไปได้มากกว่าความความขยันแล้วก็ความตั้งใจแล้วก็ระเบียบวินัยของคุณครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ก้องมากเลยนะคะ ที่มาให้สัมภาษณ์กับพวกเราค่ะ
ครับ
ค่ะและในวันนี้สภา Channel ของเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะพี่แป้ง
ใช่ไหมคะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ